พระพุทธองค์ท่านทรงตรัสรู้ ท่านทรงตรัสรู้ เป็นสัพพัญญูตรัสสอนความจริง ตรัสสอนความจริง
อันนี้ก็เป็นวันพระวันอุโบสถ นั่นก็ตรงกับวัน ศาสตร์จีน นะ ก็สังเกตว่าจะมีทุก ทุกชาติเหมือนกันนะศาสตร์จีนศาสตร์ไทย ศาสตร์พม่าศาสตร์ยวน ก็เป็นประเพณี ของชาวพุทธ ที่มีกตัญญูกตเวทิตา กตัญญูกับกตเวทิตา เป็นคุณธรรม ที่สำคัญ เมื่อบุพการีชนนั้น ล่วงลับไปแล้วนี่ บุคคลที่อยู่ก็รู้จักคุณของท่าน ก็ทำบุญอุทิศไปให้กับ บิดามารดาญาติสนิทมิตรสหาย ตลอดจนไม่ใช่ญาติของเราเราก็ทำให้ เรียกว่าทำบุญอุทิศ ให้กับผู้ที่ล่วงลับไป เมื่อคนที่ล่วงลับไปแล้วนี่ เมื่อเขารับทราบได้ เขาก็จะมีความอิ่มอกอิ่มใจเป็นที่เป็นบุญขึ้นมา อันนี้เป็นอัศจรรย์ที่จะเล่าเรื่องให้ฟังสักหนึ่งเรื่อง สมัยหลวงปู่ชาท่านไปธุดงค์ ท่านเป็นไข้มาลาเรีย แต่คิดว่าจะต้องตายแล้ว เห็นไหมว่าหลวงปู่ชานี่ กว่าจะแสวงหาธรรมะ พบธรรมะของพระพุทธเจ้าได้ เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเอาชีวิตเข้าแลก เกือบจะตายเพราะโรคมาลาเรีย ต้องเผชิญกับ สัตว์ร้ายเช่นเสือสิงห์เช่นงู ตลอดจนต้องผ่านกับอุปสรรคแห่งความกลัว จนอวัยวะฉีกขาดเลย ปัสสาวะเป็นเลือดเลย งานกลัวมากขนาดนั้น แต่ท่านก็ผ่านอุปสรรคมาได้ แต่ว่าไม่ใช่ได้มาง่ายๆ ต้องลงทุนเอาชีวิตเข้าแลก เมื่อท่านมาเป็นมาลาเรียจะตายแล้วนี่ ท่านก็เอาใบสุทธิของท่านก็เผาทิ้งหมด ถ้าคิดว่าตายแล้วก็เผาไปเลย ไม่ต้องให้ใครรู้ว่าเราเป็นใคร หายสาบสูญไป จากโลกนี้ มีจิตใจที่มีความเด็ดเดี่ยวมาก คราวนี้โยมทางบ้าน เห็น หลวงพ่อชานี่จากไปนานแล้ว ไม่เคยส่งข่าวกลับมาที่บ้านเลย ว่าเป็นตายร้ายดียังไง คิดว่าคงจะตายไปแล้ว ก็เลยทำบุญอุทิศให้กับหลวงพ่อชาเหมือนกัน คิดว่าท่านตายแล้วอะ หลวงพ่อชาก็แปลกใจว่าวันนั้น ท่าน ฟื้นมานะ จากการที่ท่านสลบไปนั่นนะ มันก็มีความอิ่มมีอาหารที่รับประทาน เป็นอาหารที่ทิพย์ ท่านก็มีความอิ่ม ท่านก็จดไว้ว่าวันที่เท่าไหร่เดือนเท่าไหร่ปีไหน เมื่อท่านมี โอกาสได้กลับมาที่บ้านแล้ว ก็มาสอบถาม ทางโยมพ่อโยมแม่ ก็ทราบว่าวันนั้นแหละเป็นวันที่ โยมพ่อโยมแม่ทำบุญอุทิศไปให้ นี่ท่านก็ได้รับ ผลบุญนั้น บุญที่เราทำนี้ ก็เกิดความเป็นทิพย์ ทิพยะหรือเป็นทิพย์นี่เกิดขึ้นมาทางใจนั่นแหละ เมื่อเราอุทิศไปให้ ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ก็ได้รับก็จะมีอาหารที่เป็นทิพย์ปรากฏขึ้นมา เมื่อเราจากโลกนี้ไปแล้วเราก็จะมีอาหารทิพย์ที่ปรากฏขึ้นมากับเราเหมือนกัน เพราะเป็นสิ่งที่เราได้ เคยทำมา บางครั้งคนที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ย เขายังไม่ได้ไปเกิดที่ไหนรอทำบุญครบเจ็ดวันก็มีนะ มารอรับส่วนบุญนั่นแหละ กายก็เป็นแก้วกายเป็นเทวดาแต่ยังไม่เข้าสู่วิมาน รอทำบุญให้ซะก่อน เมื่อทำบุญให้แล้วได้รับส่วนบุญแล้ว ก็ขึ้นสู่วิมานได้ หรือผู้ที่ เป็นเปรตชนิดหนึ่งก็มีโอกาส ได้มารับส่วนบุญที่เรียกว่าปรทัตโตปชีวีเปรต เป็นเปรตชนิดหนึ่งที่เมื่อเราทำบุญกุศลแล้วเขาจะมารับได้ แต่ถ้าจิตที่ตกลงไปดิ่งลงไปในภพภูมิที่มันต่ำไปก็รับไม่ได้ นั่นรับไม่ได้ แต่ก็เป็นการแสดงออกซึ่งกตัญญูกตเวทิตา ต่อบุพการีชนผู้ล่วงลับไปแล้ว และเรายังมีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้กับ สรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่จากโลกนี้ไปแล้ว ก็ให้มารับส่วนบุญ จึงมีประเพณีทำบุญศาสตร์ วันนี้ก็ตรงกับวันสารทจีน ศาสตร์ต่อมาก็ศาสตร์ไทย อย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นบุญนี้เป็นชื่อของความสุขใจ ยิ่งบุญที่มากขึ้นไปก็คือบุญที่เราได้สมาทานศีล ทั้งห้าประการนะนะ ศีลทั้งห้าประการนี้จะทำให้ใจเราเกิดมาเป็นมนุษย์ได้สมบูรณ์แล้ว ใจเราเกิดเป็นมนุษย์ได้สมบูรณ์ เป็นพื้นฐาน เราจะเจริญพระกรรมฐานภาวนา จิตจะสงบ เราจะเห็นธรรมได้ เหมือนถ้าเราคิดพิจารณาได้ฟังธรรมะ อริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค หรือศีลสมาธิปัญญา มรรคแปดย่อมาก็เหลือศีลสมาธิปัญญา ศีลสมาธิปัญญานี่ มีสมาธิเป็นหัวหน้า ถ้าเราเข้าใจอย่างแจ่มชัด ปฏิบัติไปแล้วก็เห็นว่าทุกสรรพสิ่งนั้นน่ะ เป็นความว่าง และความว่างเป็นอะไรความว่างก็เป็นพุทธะ เพราะฉะนั้นในสรรพสิ่งนั้นจะมีความเป็นพุทธะอยู่ ก็คือความว่างนั่นเอง ศาสนาพุทธก็ศาสนาที่ เป็นคำสอน ของสมเด็จพระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่จะให้เราดำเนินปฏิบัติ ให้จิตของเราไปสู่ความว่าง จึงมีวิธีการปฏิบัติเริ่มต้น ตั้งแต่เรื่องของทาน เพราะเป็นธรรมชาติธรรมดาว่าเมื่อเราได้ทรัพย์สมบัติทั้งหลายมา มีทรัพย์สมบัติมากมายก็ตามเนี่ยก็ยังมีความยึดถือมากขึ้นไป แต่องค์สมเด็จพระศาสดาก็ทราบแล้วว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงเนี่ย เราก็ต้องตาย จะมีประโยชน์น้อยมากเลยถ้าเรา เก็บทรัพย์ไว้เฉยๆไม่รู้จักบริจาค เมื่อเรามีร่างกายแข็งแรงก็ไม่รู้จักสร้างความดี คงยังสอนให้เรามีความเสียสละ นะเสียสละ เสียสละทรัพย์ของเราสร้างในคุณงามความดีไว้ เมื่อเสียสละทรัพย์สร้างซึ่งคุณงามความดีนี่ จะมาทำบุญทำทานไป แล้วก็มีความอิ่มอกอิ่มใจในบุญทานนั้นทำตามกำลังด้วยนะไม่ใช่เบียดเบียนตนเอง ไม่เบียดเบียนคนอื่นมา อานิสงส์ของทานนี้ จะให้เรามีความรู้สึกว่าเรามีความสุขใจ เมื่อทำไปบ่อยๆเข้าอ่ะ เราก็รู้สึกว่าไม่ต้องการที่จะ สั่งสมอะไรในทรัพย์สมบัติมากมายนะ เอาไว้พอที่เราจะใช้ ที่จะรักษาตัวเองได้จะส่งข้อญาติบุตรภรรยาสามี เก็บเอาไว้ยามเจ็บป่วย เราก็จะรู้จักใช้ทรัพย์ละ มีมากก็สร้างความดีไปได้มากอีก เกิดประโยชน์ เป็นผู้มีความเสียสละ อานิสงส์ของผู้ที่ให้นี้ย่อม จะเป็นผู้ที่คนหนึ่งก็จะมีความรักเรา เห็นไหมเราให้ทานแก่สัตว์สัตว์สัตว์ก็ยังรักเราเลย เราให้ทานแก่บุคคล เขาจะเห็นความดีของเรานะ อืมเห็นความดีของเรา แล้วทานนี้ก็ไม่ใช่วัตถุทานอย่างเดียวหรอก การแนะนำ บอกวิชาการวิทยาการต่างๆให้เป็นทานก็ได้ ให้ความรู้เป็นทานก็ได้ เมื่อเราทำทานเป็นประจำการสะสมไม่มีแล้ว แต่ว่าเรื่องของศีลล่ะ จะควบคุมกายวาจาของเราให้ดีขึ้นไป มีอยู่คนหนึ่งเหมือนกันไปถามหลวงพ่อชาว่า กับผมก็เป็นคนที่ไม่ค่อยมีเงิน ที่จะทำบุญทำทานเลย กับผมควรจะทำยังไง ท่านก็บอกว่าให้มีศีลดิ ดื่มเหล้าอยู่หรือเปล่า ถ้าดื่มเหล้าอยู่ก็ให้เลิกให้มีศีลห้า เขาก็เริ่มต้นมีศีลห้า ปฏิบัติ เมื่อมีศีลห้าแล้วก็เท่ากับคนเราเนี่ยมีคุณสมบัติของความเป็นมนุษย์ นี่สมบูรณ์ ตอนนี้เมื่อเราเป็นมนุษย์สมบูรณ์แล้วเราจะไปทางไหนล่ะเนี่ย สร้างความดีขึ้นไปก็จะไปเป็นเทวดาแล้วเนี่ย มีหิริความละอายโอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาปจะไปเป็นเทวดาแล้ว ก็คือใจดวงนี้เนี่ย ใจดวงนี้เอง เป็นพลังงานเป็นธาตุที่รับรู้ จะไปเกิดที่ไหน ก็ในเรื่องของกรรมที่จะนำไป เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องระมัดระวังรักษาใจของเราให้ดี ให้ใจของเรานั้นประภัสสร แล้วมี สติมีปัญญา นะ รู้จักว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสมมุติใจกับวิมุตติ แต่ก็อยู่กับสมมุติได้ ไม่ใช่วิมุตติไปแล้วก็อยู่กับสมมุติไม่ได้รู้จักสมมุติด้วย เช่นร่างกายเรานี้ก็เป็นสมมุติว่าเรา วิมุตติก็รู้จักละ แต่ก็ใช้สมมุตินี้ให้เกิดประโยชน์ไป ซึ่งฆราวาสทั้งหลายแล้วก็ทำได้ เมื่อเรามีทานมีศีล มีความสุขใจอิ่มใจ ขึ้นมาเนี่ย เราเห็นได้ว่าการดำรงชีวิตของเรานั้น เพื่อที่จะได้ให้เข้าใจในธรรมะยิ่งขึ้นไป พอเราเข้าใจธรรมะขนาดนี้เราก็รู้สึกมีความสุขมากละ เราจะได้พัฒนาขึ้นไป มาปฏิบัตินั่งสมาธิภาวนา ทำใจให้นิ่งเป็นเนกขัมมะ เห็นโทษของจิตที่วุ่นวายคิดไม่หยุด ปรุงแต่ง อยู่เสมอ ก็มาทำใจให้นิ่งให้สงบ เมื่อใจนิ่งสงบแล้ว จะได้พิจารณาอริยสัจสี่ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคแหละ เราก็จะเห็นกายสักแต่ว่ากาย เวทนาจิตธรรมสักแต่ว่าเวทนาจิตธรรมได้ใจจะเป็นอิสระ จากเครื่องร้อยลัดทั้งหลาย ในเบื้องต้นนี้ เราใช้ใจเราเป็นอิสระจากเครื่องร้อยลัด หยาบๆก็คือความโลภ ถ้าโลภมากไป มันจะมีอะไรมาร้อยลัดใจของเราให้มันหนาแน่นขึ้นมา มีแต่ความยึดมั่นถือมั่นนั่นก็เป็นอันตรายต่อใจ องค์สมเด็จพระศาสดาจึงสอนไปตามลำดับเรื่องของทานอานิสงส์ของทาน ศีลอานิสงส์ของศีล มีอานิสงส์มาก อานิสงส์ของศีลนี่ จากมนุษย์ขึ้นไปตายแล้วก็เป็นเทวดาได้โดยไม่ยาก สิ่งนี้ทำให้สมาธินี้ตั้งมั่น เมื่อสมาธิตั้งมั่น เราจะเป็นเทวดาก็ไม่ยาก เทวะผู้ประเสริฐ มีหิริความละอาย โอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาป เราก็ฝึกจิตของเรา ให้สูงขึ้นไปตามระดับ จนเราเข้าใจแจ้งชัดในอรรถในธรรมได้นะ เราจะมีที่พึ่งของเรา เราเห็นพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าในใจ อันใจตรงนี้จึงเป็นใหญ่เป็นหัวหน้าเป็นที่สิ่งที่สำคัญ เรามีรถ เราก็ต้องรักษาเรามีบ้านเราก็รักษา ให้ใช้ได้นานให้อยู่ได้คงทนถาวร นั่นที่เรามีใจนี่นะ ถ้าเราไม่รักษาใจ ใจเสียไปแล้วมันจะเสียไปทั้งหมดเลย นะ ถ้าใจดีอะไรก็ดี ก็อยู่ที่ใจตรงนี้ ถ้าเรามีโอกาสดีว่าเรายังมีชีวิตอยู่ก็ทำบุญ ทำกุศลแผ่เมตตาจิตบุญกุศลให้กับญาติพี่น้องของเรา สรรพสัตว์ทั้งหลายมารับส่วนบุญของเราที่เราได้ทำกันในวันนี้ เป็นทานอุทิศให้กับผู้ที่ล่วงลับไป ท่านมารับอนุโมทนาแล้วก็จะมีความสุขใจอิ่มใจ ถ้ากับเราก็มีคุณสมบัติ ของผู้ที่หาได้ยากในโลกก็คือกตัญญูกตเวทิตานั่นเอง ขอให้ปฏิบัติสร้างความดีของเราให้สม่ำเสมอ ให้มีจิตใจที่เป็นบุญเป็นกุศลต่อกันทุกๆท่านเถิด